ยังบ่ทันตายครับ นี่ครับผม โอ้ ติดตะโดนครับ
ครับผมครับ สวัสดีตอนค่ำครับผม ตอนนี้เป็นเวลา ทุ่ม 40 แล้วครับผม มื้อนี้ก็เซียนครับผม นี่ มีเบ็ดอยู่ 10 หลังครับผม กับเหยื่อไปจับมาเมื่อกี้ครับผม <coughs> ว่ามีเหยื่อหยังครับนี่ บ้านผมเอิ้นแมงลิ่นหมานะครับ หรือว่าทากลิ่นหมานะครับ ภาษาไทยนะครับ กับเบ็ดชุดปีกายครับผม ที่เคยลงคลิปไปเนาะครับ นี่ 10 หลังครับ ลองใส่เบิ่งครับผม หมายนี่ก็มืดแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปเบิ่งตอนยามนะครับ ว่ามันสิมีโตบ่ หรือว่าบ่ซั้นอาจจะเป็นตอนเช้าเลยนะครับ เพราะว่ามันสิกินช้าจักหน่อยครับ เหยื่อทากนะครับผม นี่ครับ เบ็ด ชุดเบ็ดเฮา 10 หลังครับ เดี๋ยวไปลุ้นตอนยามหรือตอนกู้กันเลยครับ ไปครับ
ครับผม ผมเวฟคนหากินครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ นี่ก็เป็นรอบยามครับผม อันนี้เวลา 3 ทุ่มครึ่งครับ เดี๋ยวมาเบิ่งหลังแรกกันครับผม นี่เป็นท่าลอยกระทงนะครับผม ผมมาใส่ อู้ มีปลาค่อครับผม แต่ว่าบ่ทันได้กินเหยื่อครับผม ลอยมาซื่อครับ นี่ มีลุ้นอยู่ครับ เดี๋ยวเบิ่งหลังที่สองครับผม ไปครับ นี่ครับผม มาฮอดหลังที่สองครับ อุ้ย เฮ้ย คันครับ คันงอไปฝั่ง นี่ครับ นี่ครับ คันครับ นี่ งอไปพุ้นครับผม มาเบิ่งกันครับ อู้ย มีโตครับ อู้ ปลาค่อใส่แขนเลยครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับผม ไอช่อนใส่แขนเลยครับ เดี๋ยวขอปลดแป๊บหนึ่งนะครับผม มันของใหม่อยู่นะครับผม ถือจับมือเดียวนะครับผม บ่ถนัดครับ เหมือนจะตายครับผม แค่ชั่วโมงเดียวเองนี่ครับ มันเหี่ยวๆ ครับ โอ้ เรียบร้อยครับผม ตายครับ ยังบ่ทันตายครับ นี่ครับผม โอ้ ติดตะโดนครับ หุ้มปากเลยครับนี่ครับ เรียบร้อยครับ ตายครับผม ใส่ครับ สวยๆ เลยครับ ใส่ครับผมนี่ ใส่นี่ เดี๋ยวไปเบิ่งกันต่อครับผม ไปครับ ครับ หลังที่ 3 เฮาครับผม ยังนิ่งๆ อยู่ครับ ไปเบิ่งหลังที่ 4 กันต่อครับผม ไปครับ ครับ หลังที่ 4 ครับ ก็ยังนิ่งอยู่ครับผม ยังบ่มีโตมากินเนาะ ไปเบิ่งกันต่อครับผม ครับ หลังที่ 5 ครับ ก็ยังนิ่งๆ อยู่ครับผม แต่เหมือนเหยื่อจะบ่อยู่หม่องเก่านะครับ ไปกันต่อครับผม หลังที่ 6 กันครับ หลังที่ 6 ก็ยังนิ่งอยู่ครับผม หลังนี้ก็นิ่งอยู่ครับผม หลังสุดท้ายครับ มาเบิ่งกันครับผม ก็หลังสุดท้ายก็ยังมีเหยื่ออยู่คือเก่านะครับผม ยังบ่มีแต้มเพิ่มครับ นี่ แต้มหนึ่งของเฮาครับผม โอ้ ไซส์ใหญ่อยู่ครับ ตัวนี้ก็ประมาณ น่าจะ 4 ขีดได้อยู่ครับ ผมว่ามันบ่ทันตายครับผม มันน่าจะเหงาเนาะ เดี๋ยวผมสิไปขังไว้ครับผม เดี๋ยวไปใส่ตื่มกันกับปลาดุกครับ มื้อนั้นได้ตัวหนึ่งครับผม เดี๋ยวไปใส่กันครับ ไปครับผม รอบค่ำก็สิได้ตัวเดียวนะครับผม เดี๋ยวเราไปเบิ่งรอบกู้ตอนเช้าเลยนะครับผม สักตี 5 กว่าๆ นะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันครับผม ไปครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งตอนกู้กันครับ ไปครับ นี่สิมีแต้มเพิ่ม สวัสดีครับ ผมเวฟคนหากินนะครับผม สวัสดีตอนเช้าครับ มื้อนี้พามากู้เบ็ดครับผม เมื่อคืนก็ได้ไปแต้มหนึ่งนะครับผม แต่ตอนเช้ามาลุ้นนำกันนะครับ ว่าจะมีโตบ่นะครับผม เอาไปกู้เบ็ดนำกันครับผม ไปครับ เนี่ยหลังแรกครับ หลังแรกเหยื่อยังเหลือคือเก่าอยู่ครับ บ่มีโตมากินนะครับ เดี๋ยวเบิ่งหลังที่สองครับผม หลังที่สองครับ หลังที่สองก็บ่มีโตมากินครับผม คือเก่าอยู่ครับ น่าจะได้ตัวเดียวแล้วครับผมคิดว่า ถืกแต่มื้อคืนครับผม ตัวเดียวเนาะ เช้ายังบ่มีวี่แววครับ เบิ่งกันต่อครับ หลังที่สามครับผม หลังที่สามมีอาการครับ กินครับ แต่บ่อยู่นะครับผม หลังที่สี่ครับผม โอ้ หลังที่สี่ครับ นี่ สวบครับผม หลุดเนาะ เชือกดีดขึ้นมาครับ ก็ลงไปกู้ครับผม ไปเบิ่งหลังต่อไปกันครับ หลังที่ห้าครับผม นี่ครับ นี่หลุดนะครับ มุนๆ อยู่นี่ครับผม นี่ ง่ากระถินหัก ห้าหลังแล้วครับผม ยังบ่มีแต้มเนาะ ก็มีอาการอยู่สองหลังครับ เบิ่งหลังที่หกกันครับ ไปครับ หลังที่หกครับ ยังนิ่งอยู่ ยังมีตัวมากินครับ หลังที่หกนี่ มีจักตัวบ่เนาะ สิถืกจักตัวบ่เนาะครับ มื้อนี้ รอบเช้านี่ หกหลังละ เจ็ดหลังก็อยู่ใกล้กันครับ ก็ยังบ่มีตัวครับผม หลังที่เจ็ด เจ็ดยังเงียบอยู่ครับ ของทำเหี่ยวไง เจ็ดหลังยังไม่มีแต้มครับผม ไปเบิ่งกันต่อครับผม ไปครับ หลังที่ 8 ก็ยังบ่มีตัวกินครับ ไปเบิ่งหลังที่ 9 ครับผม โอ้ เมื่อกี้ครับ แตนตอดครับผม บ่เห็นฮังนะครับ เมื่อคืนผมมาใส่ยามคืนเนาะ โอ้ หลังนี้ยังนิ่งครับ เดี๋ยวเบิ่งตอนมันถืกนะครับผม ว่าสิถืกบ่ บ่ถืกก็ไปสรุปกันครับผม ไปครับ นี่ครับผม หลังสุดท้ายครับ ที่สระน้ำที่ผมพามายามหลังแรกเมื่อคืนเนี่ยครับ กินอยู่ครับผม ตัวที่ปลาค่อนะครับผม แต่ว่าบ่มีแต้มครับ ตอนเช้านี่บ่มีตัวมาติดนะครับผม ก็สรุปผลงานเลยครับผม ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ ครับ เมื่อคืนก็ได้ไปแต้มเดียวครับผม ตอนเช้าก็บ่ได้เนาะ แล้วแต่มื้อครับผม เดี๋ยวมื้อหลังผมจะไปหาใส่ห้วยหรือว่าไฮ่นานะครับผม แล้วหาเหยื่อไส้เดือนกันนะครับ ช่วงนี้อาจจะมีอยู่ครับผม สำหรับมื้อนี้ครับผม เวฟคนหากินก็ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ นี่ครับผม หลังจากปิดคลิปไปครับ ผมกู้เบ็ดดวงนี้ขึ้นมาครับ อ้าเลยครับผม มาเบ็ด นี่ครับผม อ้าเลยนะครับ น่าจะไซส์ใหญ่ครับ เพราะว่าใบกล้วยใบหยังครับ มันอยู่นี่เนาะ ที่แรกมันหกๆ เนาะ ตอนผมมาใส่ครับ นี่แปนเลยครับ น่าจะกินได้ไวครับผม น่าจะกินเที่ยงคืนนี่ครับ บ่อยู่นะครับผม ครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ครับ